เมื่อไดโนเสาร์เสียสติคลั่งกลางกรุง ทำเอาชาวบ้านเดือดร้อนหนักที่ตลาดเทเวศเช้าวันนี้ วีโวพยายามเข้าช่วยแต่กลับถูกล้อมหวิดปะทะกัน เมื่อไดโนเสาร์คลั่งเสียสติกลางกรุง ไดโนเสาร์ตัวนั้น คนที่ใครๆก็รู้ว่ามันคือใคร เกิดอาการคลั่งสั่งยกตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งบังเกอร์กลางมหานครกรุงเทพเช้าวันนี้หลายจุด ทำเอาชาวบ้านร้านตลาดเดือดร้อนวุ่นวายกันทั่วกรุง แม่ค้าจะไปขายของไปไม่ได้ ชาวบ้านจะไปซื้ออาหารซื้อกับข้าวก็เข้าไม่ถึง วันนี้วุ่นวายไปหมดแล้ว ร้องไปให้การ์ดมวลชนอาสาวีโวมาช่วยเจรจาเปิดทาง แต่ไม่เป็นผลหวิดปะทะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว โอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้มันเหลือเกินจริงๆ เช้าวันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนต้องตกตะลึงเมื่อตื่นขึ้นมา พบกับบังเกอร์คอนเทนเนอร์ทั่วกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่ง เมื่อไดโนเสาร์เกิดอาการคลั่งกลางกรุง สั่งให้ยกตู้คอนเทนเนอร์มาล้อมกรุงเทพมหานครหลายจุด ทำเอาชาวบ้านที่เคยสัญจรไปมาไปตลาดไปร้านไปรวง ไม่สามารถไปมาหาสู่ได้แบบปกติ ต้องมีอาการปีนป่ายกันแบบนี้ คนเฒ่าคนแก่ต้องเดินบนท่อ ต้องปีนข้ามรั้ว เสี่ยงชีวิตเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายราวกับอยู่ในซีเรียมีสงครามกลางเมืองยังไงอย่างนั้น เมื่อชาวบ้านเดือดร้อนร้องไปยังกลุ่มการอาสา วีวอลันเทียหรือวีโวให้มาช่วยเจรจากับเจ้าหน้าที่ให้เปิดทาง วันนี้ไม่มีม็อบเดินขบวนย้ำอีกครั้งไม่มีม็อบเดินขบวน มีเพียงกลุ่มเล็กๆ5คน10คน15คนไปยื่นหนังสือที่ UN แต่เจ้าหน้าที่ยกมาหลายกองร้อยราวกับปราบจราจรแบบนี้ โอ้ วุ่นวายกันเหลือเชื่อจริงๆวันนี้มีทั้งกระบองมีทั้งโล่หน้าตาขึงขังกันแบบนี้ ฝ่ายการมวลชนอาสามาเจรจาเมื่อไม่เป็นผลก็หวุดหวิดจะมีการประทะกัน ทั้งที่มีการไปยื่นหนังสือเรื่องการยกเลิกกฎหมาย 112 ที่ UN ของกลุ่มนำโดยสมยศพฤกษาเกษมสุข ซึ่งไปกันก็ไม่กี่คน มีกลุ่มชาวบ้านที่เดือดร้อนมาจากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเรี่ยรายเงินกันมา กลุ่มนี้มาพยายามปักหลักที่หน้าทำเนียบมาคัดค้านนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไป คนเหล่านี้มาปักหลักจะมานอนค้างคืนเรี่ยรายเงินกันมา เป็นชาวบ้านผู้สูงอายุ วุ่นวายกันหมดวันนี้ เพราะไดโนเสาร์เสียสติแล้ว เกิดอาการคลั่ง เกิดอาการจิตหลอน เมายาหรือเปล่าฮะ ไดโนเสาร์ตัวนี้ มันเหลือเชื่อ เพราะมันมีพลังมีอำนาจ สั่งการให้เกิดความวุ่นวายไปทั่ว เกิดอาการจิตหลอนกลัวคนเข้ามาล้อมฆ่ามึงหรืออย่างไงฮะ ไปฟังดูครับชาวบ้านเดือดร้อนกันแบบไหน เดือดร้อนกันอย่างไร ไปดูคุณป้าท่านนี้ พูดแบบตรงใจดำตรงไปตรงมา พร้อมกับไปฟังของ คนที่มาตลาดและมาไม่ได้อีกท่านหนึ่งไปฟังกันครับ
สักช่องก็ยังดี
อืมอืม
ให้ประชาชนได้เดินไปซื้อกับข้าวกับร้านมากินหน่อยค่ะ
อืมอืม
เปิดหน่อย เด็กๆเข้ามาไม่มีอะไรนะคะมีแต่สองมือ
อ่า อ่า
เข้าใจไหมคะมีสองมือ
แม่ตั้งแต่เขามาปิดตั้งแต่เช้านี่เดือดร้อนยังไงแม่
ปิดตั้งแต่เที่ยงคืน
เออเป็นเดือดร้อนยังไงบ้าง
เดือดร้อนทุกหย่อมย่าเลยฮะเนี่ย
อืมซื้อของกินถึงไหน
ดีนะเนี่ยตรงนี้ยังปิดตรงนู้นนะปิดแบงค์ชาติด้วยนะยังเข้าไม่ได้เลย
หาซื้อของกินของอยาก
แม่คงแม่ค้าเขาขายของเขาไม่รู้ว่าจะมาปิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอตื่นเช้ามาเข็นของมาขายตายปิดแล้วคุณจะไปตลาดได้ยังไงเนี่ย
อืม
ทำไมเกินไป
อืมอืมบอกอะไรเจ้าหน้าที่บ้างเนี่ย
บอกค่ะเด็กๆเข้ามาเขาไม่มีอะไรพูดดีๆก็ได้
อืม
คุณน่ะมีครบทุกอย่าง
อืม
เด็กมีแค่สองมือ มาขอความร่วมมือ
อืม
มีอะไรก็ค่อยพูดกันก็ได้ไม่ใช่เอะอะก็จับจับจับ
ค่ะ เออ
โตโต้ลูกฉันหลานฉัน
เออ
มาช่วยลูกหลานอนาคตของชาตินะคะ
แม่ถ้าสมมุติว่าเขาขอแบบขอให้เปิดจุดเดียวอยากให้เปิดตรงจุดไหนคะที่จะไปมาได้
ตลาดเนี่ยนะคะ
แค่ซอกตรงคางสะพานนี่เหรอคะ
ไม่สะพานก็ยังดีค่ะ
อืม
ใช่ไหมทีนี้คนที่เขามีรถใช่ไหมคะเขาก็อยากจะเข็นรถไปขายของแล้วรถเข็นขึ้นสะพานได้ไหมคะ
อืม
ขึ้นไม่ได้นะคะ
คือนอกจากกระทบในชีวิตประจำวันแล้วทำมาค้าขายก็กระทบ
แม่ค้าเดี๋ยวนี้ลงทุนไปคนละ1,000 2,000อะเจ๊งเลยขายไม่ได้เดี๋ยวไปขายตรงไหนล่ะคะตลาดปิดอย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นจะแจ้งอะไรตรงไหนนะคะหากอยากจะปิดคุณต้องออกทีวีฮัลโหล ตลาดเทเวศจะปิดแล้วพรุ่งนี้
อืมอืม
แม่ค้าถึงจะไม่ต้องเตรียมของมาขายจริงไหมคะ
อืม
ไอ้นี่เขาสั่งของเนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่มาเน่าหมดแล้วเนี่ย โอ้โห
ค่ะ
ขนาดไม่ปิดของยังขายลำบากนะคะคุณ แล้วมาปิดอย่างเงี้ยจะเอาของที่ไหนล่ะคะไปขายอ่ะเธอคนที่ไหนล่ะคะมาซื้อคุณประยุทธ์
ค่ะ
เห็นใจบ้างเถอะ ขอร้อง
โอเคค่ะ
โมโห ขอบคุณมากค่ะ
คนเดินไม่ได้พี่
กั้นหมด คนเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
เหรอ
ตั้งสะพานด้วย
แล้วเขา แล้วมีเขามารื้อยังไงอ่ะ
น้องเขามาช่วยรื้อเพราะจะให้คนเดินคนแก่เนี่ยหัวงอกหัวดำก็เดินกันไม่ได้เด็กๆ แล้วทำไมเขาบอกไล่พวกเนี้ยแล้วทำไมเขาไม่มาตัดออกแต่แรกเขาเป็นคนดีต้องตัดให้ประชาชนเดินเด็กพี่สักคนหนึ่งก็ยังดีเดินออกเดินเข้าเนี่ยไม่เล่นปิดตายห่าเลย
เออ เออ
แล้วมาไล่เขายังกระหมูยังกระหมาเห็นไหม
ไล่ใครครับไล่เด็กเหรอครับ
ไล่เด็กพวกเนี้ย
เหรอฮะอ๋อ
ประชาชนเขาก็คนนะเขาไม่ใช่หมาเขามันไล่เขา
ครับน้องกลุ่ม กาด ประชาชนอาสานะฮะวีโวมา
นั่นคือตัวอย่างชาวบ้านที่เดือดร้อนหนัก ส่งผลให้เกิดมีการหวุดหวิดจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวเพราะชาวบ้านไปร้องขอให้กลุ่มการอาสามาช่วยเจรจาให้เปิดทาง ภาพแบบนี้จึงเกิดขึ้น วันนี้มีกิจกรรมการเสวนาวิชาการที่อนุสรณ์สถาน มีกลุ่มที่จะไปยื่นหนังสือ 24 มิถุนาไปยื่นหนังสือที่ UN ไปเพียงไม่กี่คนแบบนี้ แล้วกลัวอะไรกันนักกันหนา
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก
เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์มีชาวเน็ตบอกว่า ตำรวจปิดทางประชาชนสัญจรไม่ได้กาดวีโว่เลยไปขอพื้นที่คืน แต่ดูสิ่งที่ตำรวจทำยกกันมาเป็นฝูงเหมือนมาสลายการชุมนุมทั้งที่ไม่มีการชุมนุม แนวกาดมีแค่แถวเดียว ตำรวจแม่งเหี้ยไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆม็อบ10 ธันวาคม อีกท่านหนึ่งบอกว่าด่วนตอนนี้เจ้าหน้าที่มีการตั้งแถวพยายามผลักดันกาดวีโว่ให้ออกจากพื้นที่บริเวณแยกเทเวศแต่กาดวีโว่ได้ตั้งแถวตีล้อมตำรวจไว้อีกทีหนึ่งอีกท่านหนึ่งบอกว่า เห็นคนแก่ปีนข้ามสะพานเดินไม่สะดวกคนค้าขายแถวนั้นก็ลำบากเกินคนจริงๆนะมึงไอ้ไดโนเสาร์ ท่านต่อไปบอกว่ามีคนไปแจ้งความไหมว่ามีการวางสิ่งของกีดขวางทางจราจรโดยคนลึกลับ การปิดการจราจรโดยพลการย่อมมีการต้องโทษหากกระทำโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐย่อมมีความผิดสูงกว่าบุคคลธรรมดา เนื่องจากเป็นเจ้าหน้าที่กลับสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน มีคนบอกว่าต้องให้คนอาศัยแถวนั้นไปแจ้งครับ ท่านต่อไปบอกว่า จะกั้นทำไมให้ประชาชนเดือดร้อนกลัวจริงๆกับม็อบ แต่คนพาโควิดข้ามชายแดนมึงไม่กลัวกันนะ อีกท่านหนึ่งครับ ถ้าไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสออกมาเถิดพี่น้องพวกมันเป็นโจรกบฏปล้นภาษีประชาชน ท่านต่อไปครับไม่ใช่ทรัพย์สินของราชการแน่นอนเทปูนทับหล่อได้ไหมจะได้ให้จุดจุดจุดฮ่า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  ท่านต่อไปบอกว่าฉลาดแต่เรื่องสร้างความเดือดร้อนปีนี้อีพวกตำรวจมันทำแต่ละเรื่องได้ว้าวซ่ามากจริงๆอีกท่านหนึ่งครับเชื่อมตู้ให้ติดกันหมดเลยครับมันจะได้รู้ไปเลย ท่านต่อไปครับ ใครเดือดร้อนมันคนไหนบอกไม่ได้มันก็ไม่สน ชาวชนะวันนี้ นักข่าวบอกว่าน้ำตาไหลมากครับบทสัมภาษณ์ของพวกเขาเดินทางมาจากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลามาตั้งแต่เมื่อคืน เรี่ยรายเงินกันมาเพื่อมาต่อต้านรัฐบาลที่กำลังไปสร้างท่าเรือน้ำลึกในอำเภอจะนะ ลุกที่ทำกินของพวกเขา ซึ่งอยู่ในอำเภอจะนะเป็นส่วนใหญ่ พวกเขาส่วนใหญ่รายได้มาจากการประมงที่จะไปเลี้ยงชีพอีกครั้งทีหนึ่ง ผู้ชุมนุมชาวมุสลิมในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาได้มาประท้วงรัฐบาลเนื่องจากแหล่งทำกินของเขาคือผืนทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์ และระบบนิเวศดีแต่รัฐบาลจะสร้างท่าเรือน้ำลึกในอำเภอจะนะพวกเขาก็เลยออกมาต่อต้านเพราะกลัวกระทบกับระบบนิเวศที่เป็นที่ทำกินของพวกเขามาอย่างยาวนาน นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น วันนี้กรุงเทพมหานครหลายพื้นที่หลายเส้นทาง มีตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งเป็นป้อมปราการแบบนี้ให้เห็น กลัวอะไรกันนักกันหนากับประชาชน วันนี้ไดโนเสาร์เกิดอาการคลั่งเสียสติใกล้จะสูญพันธุ์เป็นแบบนี้ หรือมึงเมายาวะฮะ ไอไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ที่มันมีบ้ากามบ้าเมียมีเมียหลายตัวตัวนั้นหรือเปล่าใครจะรู้ ทำเอาชาวบ้านเดือดร้อนหวุดหวิดปะทะกันวันนี้ที่ตลาดเทเวศไปฟังดูโตโต้หัวหน้ากาดอาสาวีวรเทียพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปฟังกันครับ
นี่นะครับ แค่จะขอเปิดสะพานนะฮะสะพานข้ามแยกให้ชาวบ้านข้ามแค่สะพานทางเดินนะไม่ใช่สะพานรถผ่านนะฮะ ดูเลยฮะเจ้าหน้าที่ต้องมาล้อมขนาดนี้ ผ้าพันคอเหลืองของพวกเรานะฮะ <laughs> ผ้าพันคอเหลืองพวกเรา ตอนนี้เราขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับช่วยเปิดเส้นทางการจราจรโดยเฉพาะบริเวณสะพานนะครับให้ชาวบ้านได้ผ่านเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้ รอเจ้าหน้าที่มาดำเนินการเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดแล้วนะครับไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่ เราไม่ได้จะมาตัดหรือจงใจจะตัดหรือกีดขวางนะครับ นะครับนั่นคือกลุ่มของพี่น้องกาดแล้วก็พี่น้องมวลชนอาสานะครับ พี่น้องกาดและพี่น้องมวลชนอาสานะครับที่ช่วยกันดูแลพื้นที่การจราจรแล้วก็ดูแลเจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวขอให้เจ้าหน้าที่ได้มาเปิด แค่ประตูตรงนี้นะฮะตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็น ด้านหลังผมเนี่ยคือลวดหนามแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ยืนเฝ้าอยู่ซึ่งมันก็แค่เป็น ทาง เขาเรียกว่าสะพานสัญจรบริเวณท่าน้ำ เทเวศนะครับท่าเรือเทเวศนะครับซึ่งชาวบ้านก็เดือดร้อนมากนะเมื่อกี้แจ้งมากับเรา 2-3 รายแล้วก็ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับว่าขอให้มาเปิดพื้นที่ซึ่งเราเปิดไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับเจ้าหน้าที่ก็มาปิดอีกเราก็เปิดอีกรอบหนึ่งให้ชาวบ้านได้สัญจรเจ้าหน้าที่ก็มาปิดอีกนะครับรอบแรกเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มกาด มวลชนนะครับที่เป็นผ้าพันคอสีชมพูมาเปิดให้นะครับแล้วก็รอบที่2วีโวก็มาเปิดอีกนะครับและรอบที่3ก็มาปิดอีกอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยต้องมาอีกนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ควบคุมฝูงชนนะครับมีเจ้าหน้าที่ อะไรก็เรียกตะเวนชายแดนนะตชด.นะครับ ก็มานะครับ ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับผมก็ไม่อยากมี ปัญหาอะไรกับเจ้าหน้าที่เพราะเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะครับแต่ว่า ปัญหาตอนนี้มันอยู่ที่ผู้ใช้อำนาจนะครับผู้ใช้อำนาจซึ่ง สั่งบัญชาการมาอีกทีหนึ่งนะครับก็ไม่เข้าใจเขานะผมก็เลยบอกว่าผมขออนุญาตไม่คุยกับเจ้าหน้าที่เพราะว่าเขาเป็นแค่ผู้ปฏิบัติภารกิจตามคำสั่งนะเราก็ให้ทางผู้มีอำนาจเขาได้รับรู้แล้วกันว่าให้ช่วยเปิด พื้นที่ให้ประชาชนสัญจรหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นพื้นที่ของ ทางสาธารณะนะครับมันไม่ใช่ที่พื้นที่กองทัพ นะครับกองทัพที่จะเอาลวดหนามอยากจะขึงตรงไหนอยากจะกึงตรงไหนหีบเพลงวางตรงไหนก็มาวางได้ตามใจฉันอย่างนี้นะครับซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกลางเมืองกรุงนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอเจ้าหน้าที่ประมาณสักตอนนี้น่าจะ20นาทีแล้วผมรอ20นาทีนะครับว่า เขาจะสามารถที่จะมาขอให้ เปิดพื้นที่ได้หรือเปล่าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเดี๋ยวจะเปิดให้นะครับแต่ตอนนี้รอนานแล้วไม่น่าจะเปิดให้หรอกนะครับ ไม่น่าจะเปิดให้หรอก เดี๋ยวรอก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาเปิดนะครับซึ่ง ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เอาว่าถ้าเจ้าหน้าที่เปิดผมกลับอ่ะเอางี้ก็แล้วกันเงื่อนไขเดียวนะเจ้าหน้าที่เปิดผมกลับละ นะ คือถ้าเจ้าหน้าที่เปิดผมกลับอ่ะมันไม่มีอะไรเลยเพราะว่าผมไม่มีเจตนาจะมาก่อกวนหรือมา ทำให้เสียทรัพย์หรือมาทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดอะไรนะฮะเราแค่ต้องการให้ ชาวบ้านได้สัญจรได้อย่างอิสระแล้วก็ไม่อยากให้ใช้อำนาจ ขู่เข็นชาวบ้านแบบนี้นะครับโดยการเอาลวดหนามมาขึงมาตึงชาวบ้านแบบนี้มันไม่ยุติธรรมนะครับแล้วมันถูกกล่าวโทษไปถึงคนที่มาชุมนุมว่ามาทำให้ตำรวจเขาต้องปิดนะจริงๆแล้วตำรวจ เองไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้นะครับเราไม่ข้ามไปอยู่แล้ว นะครับ
สร้างบรรยากาศตรงนี้
ไม่ผมรอเจ้าหน้าที่มาเปิดผมไม่ได้มาทำอะไรเลย
เขายังไม่เปิดหรอก
ก็เปิดสิเปิดผมก็ประกลับแล้ว
โต้พี่ขออย่าไปนี่กันไม่เอากำลังเขาจะมาแล้ว
พี่ ผม พูดตรงๆผมเปิดถ้าผมไปพี่เปิด คือพี่เปิดผมไปอ่ะ
คือโต้อย่ามาทำอย่างนี้
เอ้า
มันรู้กันนะอย่าไปนี่ไปสร้างความกดดันให้เขาเลย
นะ ไม่ผมจะให้เปิดแล้วผมกลับเลยเอาว่าถ้าพี่เชื่อใจผมพี่มาเปิดผมกลับ
เขาจะไปเปิดยังไงเรามาอยู่ตรงนี้ถ้าเราไปเดี๋ยวเขาเปิดิ
เป ดได้ นี่มันไม่ใช่มวลชนนะมันตรงนั้นเลยมันสั่งปุ๊บเดียวมันไปเลย
เข้าใจ
มันสั่งมันไปเลยเนี่ย
แล้วเดี๋ยวมันมีมาอีกอะเดี๋ยว
ก็นั่นไงพี่มันรีบเปิดสิเมื่อกี้ผมอยู่คนเดียวด้วยซ้ำไปอ่ะไม่มาเปิดอ่ะ นะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเปิดให้นะครับเขาบอกว่าไม่นานเมื่อกี้ผมได้ยินเขาบอกว่าเขามาเปิดให้นะครับเดี๋ยวผมรอตรงนี้แล้วกันนะครับ ดูเดี๋ยวนะฮะหนูฝั่งตรงข้ามหนูเป็นมวลชนอาสารวมกับกาดราษฎรแล้วก็มีเมเฮมมาร่วมด้วยนะครับ คือเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับต้องเรียนก่อนว่าผมมาถึงจุดนี้นะครับ ก็พบชาวบ้านกำลังส่งข้าวส่งน้ำกันผ่านไอ้ลวดหนามตรงเนี้ยเนี่ยตำรวจเขาบังไว้อยู่เนี่ยไอ้ลวดหนามตรงเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแค่สะพานนะสะพานที่จะข้ามคนข้ามนะไม่ใช่รถข้ามนะสะพานแค่คนเดินเนี่ยมอไซค์ไม่รู้ข้ามได้หรือเปล่าไม่ขึ้นไม่ได้มอไซค์ขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันมี slope ป้องกันมอไซค์ขึ้นอยู่นะครับเนี่ยตรงท่าเรือเนี่ยนะฮะท่าเรือเทเวศเนี่ย แล้วชาวบ้านเขาบอกว่า เขาจะส่งข้าวส่งน้ำก็ไม่ได้ จะไปทำธุรกิจธุรกรรมก็ไม่ไหว
นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อไดโนเสาร์เสียสติคลั่งกลางกรุง สั่งให้ยกตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งบังเกอร์กลางมหานครกรุงเทพทำเอาชาวบ้านร้านตลาดเดือดร้อนกันวุ่นวายทั่วกรุง ชาวบ้านเรียกร้องให้การ์ดมวลชนอาสามาช่วยเจรจาเปิดทางให้สัญจรไปมาได้บ้างแต่ไม่เป็นผลหวิดปะทะเกือบเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงที่คนเท่าเทียมกันนี้ ถือเป็นภารกิจสำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์การเมืองของคนไทยที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยทุกคน สู้เป็นไทยถอยเป็นทาสร่วมกันในวันนี้ต้องสู้ สองมือชูขึ้นสองเท้าก้าวออกมา และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ